สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับ BOY ยอดศิลป์ครับ วันนี้เอ่อขอไม่พาไปเที่ยว แต่ขอให้มีสาระหน่อย วันนี้ <laughs> ไร้สาระมาหลายคลิปละ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาที่ตรงนี้เลยครับ จะพามาดูอะไรใช่ไหม เออ กับกล้องแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปดูอะไรครับ นี่เลยครับ ผมจะอ้าวไปแล้ว ผมจะพาเพื่อนๆมาดู รถเมล์อัจฉริยะ รถเมล์อัจฉริยะที่กรุงเทพมีจริงๆอะนะ ก็คือตรงนี้เลย อ่า อ่าตอนนี้ไม่น่าจะเห็นนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าตอนเนี้ย คือสถานี รถเมล์ ก็ที่เมืองไทยพัฒน์ใช่ไหมฮะ มันจะมีเส้นทางบอกว่าเจ็ดสามก็ มาจากสะพานพุทธ อีกสามนาทีถึง อ่าหนึ่งสามเจ็ดวนซ้าย อีกหนึ่งชั่วโมงถึง หนึ่งแปดห้ามาจากคลองเตยไม่บอกเวลา ห้าหนึ่งสี่มาจากสีลมอีกหนึ่งชั่วโมงถึง อ่าหนึ่งสามหกมาจากคลองเตย ยี่สิบห้านาทีถึงอู่พระรามเก้า เมกะบางนาอ่าลาดกระบังถึง เห็นว่าสะพานพุทธมันบอกอีกสองนาทีถึง เดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูว่ามันสองนาทีจริงใช่ไหม ตอนนี้ บ่ายโมงสิบเจ็ดนาทีอ่าผมให้บ่ายโมงยี่สิบนาทีให้ถึงแล้วกัน นี่นะฮะ อ่าดูจากนาฬิกาแล้วก็ สิบห้านาทีสิบหกนาทีเอา ผมให้บ่ายโมงยี่สิบ มันก็บอกว่ากำลังถึง เฮ้ยมันมาจริงๆไหม ผมขึ้นนี่แหละ เจ สาม ก ไม่มีกระเป๋ามา เอ่อ <laughs> ไม่มีกระเป๋ามาผมนั่งฟรีนะเว้ย มาแล้วกระเป๋ามาแล้ว สวิตโฮเทลครับสวิตโฮเทล อ่าข้างหน้าเนี่ย <laughs> ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ยี่สิบ ทอนมาแปดสิบหกบาท ทอนมาแปดสิบหกบาทราคาตั๋วเท่าไหร่วะ ไม่กี่บาทแล้วเนี่ย สิบสี่บาท ก็ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในรถเมล์แล้วนะ ขึ้นมามันก็จะมีเจลล้างมืออะไรให้แต่ผมก็พกมาอยู่แล้วล่ะ ก็คือ มัน รถเมล์อ่ะมันติด จี พี เอส ครับมันก็เลยสามารถรู้เวลาว่า มันจะมาถึงจริงๆมันไม่ได้โมเมแต่ถ้ารถติดอะไรก็ อีกแบบนึงนะ ตอนนี้ผมก็กำลังจะไปเพราะว่าผมขึ้นป้ายหนึ่งแล้วผมก็ลงป้ายหนึ่ง ผมมาขึ้นให้เพื่อนๆเห็นเฉยๆครับว่า มัน มันมันมันมาได้จริงๆเดี๋ยวรอรถติดตอนนี้กำลังรถติดไฟแดงอยู่นะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะถึงแล้วเนี่ย เอ็ม อาร์ ที ห้วยขวาง ที่จริงผมตรงตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย อืม ไม่รู้จะขึ้นมาทำไม <laughs> มาเอามาถ่ายคลิปจริงๆเนี่ยอันนี้ อ่ะผมจะผ่านแยกห้วยขวางละ ฮึบ ผมลงแล้ว ก็คือมัน มันก็ได้จริงๆนะเพราะมันมี จี พี เอส ขึ้นมาจริงๆครับ นี่ครับ ก็ ตอนเนี้ยตอนนี้ในกรุงเทพก็คือแบบ เกือบจะทุกป้ายเลยอ่ะก็จะมีอัจฉริยะอัจฉริยะก็คือเขาจะมี จี พี เอส จี พี เอส อยู่อยู่ตรงสถานีแล้วก็ จี พี เอส อยู่ตรงรถเมล์แล้วมันก็สามารถรู้ได้มันก็เหมือนกับเราเปิด Google Map ครับ อืม มันก็เหมือนกับเราเปิด Google Map มันก็ไม่ชัวร์มันก็ไม่ชัวร์แบบ มาก แต่มันก็ แต่มันก็สามารถคำนวณเวลาได้อะเหมือนเหมือนเหมือนเราเปิด Google Map ใช่ไหมครับแล้วก็ แล้วก็ขับรถไป ในที่ที่หนึ่งเนี่ยเราไปชลบุรีใช่ไหม Google Map ก็จะขึ้นให้ประมาณ สองชั่วโมงอย่างเงี้ย ชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมง เหมือนกันครับเหมือนกับรถเมล์เลยอันนี้ผมว่าผมว่าใช้ได้จริงๆนะผมว่าก็ดีเหมือนกัน เราสามารถคำนวณเวลาได้ว่า รถเมล์จะมากี่โมง เราก็จะสามารถคำนวณ เส้นทางได้ว่า เราจะไป เซ็นทรัลพระรามเก้านะ เราต้องใช้เวลาอีกกี่นาทีอีกกี่นาทีรถเมล์มาถึงสายนี้สายนี้ ผมว่าผมว่าดีมากเลยนะ เออผมว่าดีดีดี เดี๋ยวผมจะไปขึ้น เอ็ม อาร์ ที ป๋าดีครับสวัสดีปีใหม่ แก้สวัสดีปีใหม่ ไม่หยุดไม่หย่อนเหรอ มาขึ้นรถเมล์เล่น <laughs> แค่นี้แหละเพื่อนๆเดี๋ยว มีอะไรสาระดีๆนะ เดี๋ยวผมจะเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ชมได้ ได้ฟังกัน หรือว่าผมอธิบายไม่หมดเดี๋ยวผมจะเขียนเข้าไปในแบบใต้คอมเมนต์นะว่า มัน มันขึ้นยังไงมันลงยังไงอย่างเงี้ย แต่ในคลิปก็น่าจะมีเกือบเกือบหมดแล้วมั้ง แค่นี้แหละเพื่อนๆสวัสดีครับ